ครับสวัสดีครับอ่าทุกท่าน
โอเค สวัสดีค่ะ
ครับครับ
นะครับอันท่านผู้หลักผู้ใหญ่ มาตอนนี้
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็
อ่า
ดิฉันอยู่ที่สภ.สภ.วารินชำราบนะคะจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็มา ติดตาม ดูแลพี่ศักดิ์อภิชัยนะคะ
ครับครับ
ถูกจับ
ซึ่งวันนี้พี่เขาลงลงด่านเจอไปเจอด่าน
การตรวจ
อา
ตรวจเยี่ยว
อาชญากรรมแล้วก็ตรวจยาเสพติดนะคะ
ครับ ครับ
<coughs> ซึ่งก็ตามในไลฟ์สดเราค่ะพี่เขาก็โดน ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำตัวควบคุมมาที่สภ.วาริน
อ่าควบคุม ครับ
ในใน
โดย
แจ้งข้อกล่าวหา
ข้อหา
ครับ
ว่า
ต่อสู้ขัดขวาง
ครับ
ขัดขวาง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัตินะคะ
ครับ
ค่ะ
หน้าที่
ตอนนี้ก็ได้ประกันตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับครับ ก็คุณสุนิสาครับก็ขอบุญขอบคุณคุณสุนิสานำครับ
แล้วก็มีทางทีมงานของเรานะคะ
ที่นั่นครับ
ค่ะ
ที่มาดูแลมาช่วยกับเท่นท่าน
ขอ ค่ะ ก็
ครับ
ลุงทวีครับ
ขอบคุณ
อืมคุณลุงมาด้วยอืม
มาครับ แล้วก็ตลอดจนพี่น้องเฮาอยู่บ้านเนาะครับอยู่ทุกสารทิศในทั่วประเทศไทยนี่แหละ ที่เป็นใยเป็นห่วงทีมงานเฮาครับ
ทีมงานค่ะพี่น้องนักรบด่านเถื่อนเราที่เป็นกำลังใจ
ครับก็ขอขอบุญขอบคุณครับ
โทรมาเป็นห่วงเป็นใยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆแต่ทางด้านที่เกี่ยวข้องกฎหมายเดี๋ยวต้องให้คุณพ่อ
ก็ ครับ ครับครับทุกท่าน ครับ
อืมอืม
อ่าอธิบาย
อืม
อธิบายสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับคดี
เออ เกี่ยวกับคดีนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ว่าเราถูกกล่าวหาว่าเรานี่ไป
ข้อกล่าวหา
ทำการขัดขวางนะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยในเรื่องเรื่องอย่างนี้นี่ นะมันต้องมีการพิสูจน์แล้วก็มีความชัดเจนว่าเราขัดขวางอย่างไร อย่างใดเป็นการขัดขวาง ไปห้ามเขาไม่ให้ดำเนินการอย่างไรแล้วก็ไม่ทำอะไรนะโดยหลักการโดยหลักการหรือในข้อเท็จจริงวันวันนี้ก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างนั้นเขาก็เดินไปตาม ฟุตบาทนะแล้วก็
ครับครับ
ไปไลฟ์สดนะครับไปไลฟ์สดซึ่งการไลฟ์สดนี้มันเป็นเรื่องเป็นสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ครับ
นะตามกฎหมายธรรมนูญด้วยนะเป็นสิทธิ
ครับ
นะเราจะดำเนินการในเรื่องนี้ได้นี่ไม่ไม่ได้ไปกระทำผิดกฎหมายแต่แต่อย่างใด นะครับในเรื่องเรื่องกฎหมายเรื่องการไลฟ์สดเนี่ย นะเป็นสิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญของเรานะครับ
อ่า <coughs>
และ การ นะ แล้ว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 ไอ้ การการที่ไอ้เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยเขามาจับกุมแล้วก็มาตั้งข้อกล่าวหาว่า ขัดขวางเนี่ยนะ ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะซึ่งในความเป็นจริงแล้วตามตามคลิปที่ได้ส่งกันไปเนี่ย ดูแล้วมันมันมันไม่น่าจะใช่เป็นการขัดขวางนะ เขาก็ไปตามเดินเดินไปตามฟุตบาทแล้วก็ถ่ายอืม
ครับฟุตบาทครับริมถนน
เวลา มามาอ่า มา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 เจอหน้ากันก็มาสอบถามมาปะทะคารมมาว่ากันนั่นก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีอยู่แล้ว นะครับ เป็นเรื่องที่ต้องมีอยู่นะ นะเป็นการพูดนะตามคลิปเราเราจะเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่เขาพูดเขาพูดว่าอย่างไร
ครับครับ
มันควรหรือไม่ควรอย่างไรซึ่งความจริงแล้วนะ มองมองดูนะมันน่าน่าจะนะมันน่าน่าจะอ่า จะถูกต้องเท่าไหร่มันไม่น่าจะถูกต้องการพูดจา
ครับ
ดูรู้สึกว่ามันยังไงล่ะ มันไม่เป็นมิตรอ่ะ <laughs> เอางี้ดีกว่ามันไม่เป็นมิตร <laughs> มันไม่เป็นมิตรเลยไม่เป็นมิตรเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ เขาบอกว่าให้ไปดูกฎหมายใหม่กฎหมายวันที่หนึ่งมานี่
เออกฎหมาย
รู้ไหม
อืม
ไอ้ไม่รู้แล้วก็
อืมโอ้
งูว่าปลามาไล่สดได้ไงนะทำให้รัฐเสียหาย
เออไม่ใช่ เออมันไม่ไม่ใช่เลยเรื่องเรื่องนี้เขาก็ไม่ไม่ใช่กฎหมายเขาไม่ได้ไม่ได้ระบุว่างานการไล่สดแรงต่างเนี่ยเขาห้ามกระทำตรงที่ว่ามันเป็น
เขาว่าอย่างนั้น ทำให้ตำรวจเสียหายเขาบอกว่า ครับ
เรื่องที่ว่าสิทธิส่วนบุคคล หน่วยเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ตามกฎหมายใหม่ที่ว่ามาเนี่ยกฎหมายใหม่เรื่องการไล่สดผิดกฎหมายเนี่ยไปเอา สิทธิส่วนบุคคลเข้ามาไปแล้วเราไปล่วงไปไปเอาเข้ามาเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเป็นความลับส่วนบุคคลอย่างนั้นนะใช่นะ แต่กรณีอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติทั่วทั่วทั่วไปที่ว่ามันไม่ได้เป็นความลับส่วนบุคคลอะไรเลย ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเนี่ย นะทุกคนสามารถที่จะนะตรวจสอบ แล้วก็ขอดูได้เพราะอะไรหนึ่งเจ้าพนักงานเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดย สุจริตเอาสุจริตก่อนตามกฎหมายนะเปิดเผย เป็นที่สาธารณะเป็นทางการไม่มีการปกปิดไม่มีการซ่อนเร้น ทุกคนย่อมรู้ย่อมเห็นได้ ฉะนั้นประชาชนจึงมีหน้าที่ที่ว่า นะจะรับรู้ด้วยไง แล้วตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าอ่า ให้ประชาชนทุกคนช่วยตรวจสอบดูแล
ครับ
เรื่องการปฏิบัติ งานของเจ้าพนักงานของเจ้าของพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ ให้ทุกคนสนับสนุนในการอ่า อะไรนะการปกครองหรือว่าการดำเนินการ ในเรื่องที่มันถูกต้องไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นหลักพื้นๆอยู่แล้วหลักพื้นฐานที่พวกเรา ทราบทราบกันดีอยู่แล้วเขาก็บัญญัติไว้ชัดเจน นะ ก็มีก็ไหม
ครับ ก็
ก็
ก็บ่มีหยังกันเหลือให้สุนิสาเราเว้าเนาะครับเว้าต่อครับ
ค่ะก็สรุปในวันนี้ก็พี่ศักดิ์ก็ได้รับการประกันตัว ทีนี้ในด้านคดีเราก็ต่อสู้คดีเต็มที่นะคะ อ่าเจ้าหน้าที่ถ้าทำผิดก็ต้องเตรียมเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทางฝ่ายเราถ้าผิดเราก็รับผิดแต่ถ้าเราไม่ผิด
ครับครับครับ
เราก็ต้องเราก็ไม่ผิด
สู้ ครับก็ต้องสู้
<laughs> เราต้องสู้ค่ะสู้กันยัง
ครับครับต้องสู้ครับ
ในขั้นต่อไปนะคะ
ก็ รอผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาให้ทีนึงเนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิว่าจังไดเฮาก็ยังบ่ได้รับแต่ว่าเขาก็เกลี้ยกล่อมให้เฮารับสารภาพนะแต่ว่าก็
โอเค ไม่รับไม่รับ
ก็พ่อใหญ่ศักดิ์บ่บ่บ่รับครับบ่รับเพราะว่าเฮาบ่ผิดหยังแต่ว่า
ค่ะ เราไม่ได้ทำผิด
เราไปไลฟ์สดว่าอย่างนั้นตัวนี้แม่นครับเฮาไปไลฟ์สดอีหลีแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเฮาไปเฮ็ดผิดอันนั้นอันนี้นี่ บ่รับครับบ่รับ
ค่ะ
การไล่สดนี่
ก็
ครับ
เราไล่สดเป็นเรื่องที่ว่าเป็นเป็นสิทธิ์ของเราตามกฎหมายด้วยนะ ในเมื่อเขาปฏิบัตินะปฏิบัติงานเป็นที่โดยสุจริตและเปิดเผยเป็นที่สาธารณะทุกคนย่อมทราบย่อมรับรู้ได้มันจะเป็นความลับได้ไงจะผิดตรงไหน
ครับ
มันไม่มีความผิดนะ เออถ้าเป็นความลับ นะเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรไม่ถูกกฎหมายเขาห้ามปรามอย่างนั้นใช่ไอ้นี่เป็นเรื่องทั่วไปที่บุคคล
ถ้า ครับครับครับ ครับ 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 ครับ
ทราบเห็นกันใครผ่านไปผ่านมาใครเห็นสามารถรู้เห็นหมด
ครับ ครับ
มันจะผิดตรงไหน ตรงนี้อ่า
ครับ
รับรู้มันมันเป็นเรื่องที่ว่าโดยโดยทั่วไปเขาก็รู้เห็นกันหมดนะ
ครับ
และในขณะนั้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกำหนดเวลาเป็นทางการด้วยเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เขากำหนดมาตามหน้าที่ตามตามเรื่องที่ว่าชัดเจนอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไปไปที่ไปละเมิดสิทธิส่วนตัวเออถ้าเขาอยู่บ้านอยู่ช่องไม่ทำอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวอันนั้นเคยว่าไปนั่นก็อาจนั่นผิดแน่แหละ นะแต่กรณีอย่างนี้มันก็ยังนะ <laughs> มันก็เข้าข่ายตรงไหนเออ
ก็
เออ
เราก็ในขั้นตอนต่อไปก็รอ ฟังนะคะ ทางเราก็รอปรึกษาทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางท่านอาจารย์เกรียงไกรแล้วก็
ผู้หลักผู้ใหญ่ ครับ
ทีมงานของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณคณะทีมงานนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกท่านครับครับ
ให้กำลังใจมานะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ทุกท่านครับครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ